สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และชาน้ำผึ้งมะนาว ดื่มแล้วสดชื่นมาก หอมกลิ่นน้ำผึ้งนำ ผสมกลิ่นชา สูตรนี้เราจะทำ3แก้ว ทั้งแบบชาใส่ Green tea ชาไทยส้ม และชาเขียว เริ่มแก้วแรก 16 ออนซ์ ใช้ชา Green tea ตามือห่อเหลือง ใส่ 1 ช้อนโต๊ะแบบไม่ต้องพูน เราไม่เน้นชาเข้มมากนะคะ น้ำร้อนเดือดจัด 75 ml ชักชา 4 รอบได้น้ำชา 60 ml ไม่ต้องแช่ชาเพราะสูตรนี้เป็นชาใสไม่ใส่นมเราเน้นรสชาแบบละมุน น้ำผึ้งดอยคำชอบใช้ยี่ห้อนี้เพราะไม่ติดเปรี้ยว แต่ถ้าใครอยากลดต้นทุนใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ น้ำเชื่อมสำเร็จรูปมิตรผลหรือน้ำเชื่อมต้มเองได้ตามชอบผงมะนาวแนะนำยี่ห้อคนอ เพราะให้รสชาติและกลิ่นที่คล้ายมะนาวจริงมากที่สุด ชั้นล่างใส่น้ำร้อน 50 ml ผงมะนาวครึ่งช้อนชา เพราะว่าไม่ได้เน้นเปรี้ยวนำ เน้นให้เปรี้ยวกลางหวานกลาง น้ำผึ้งใส่ไปที่ 25 ml 6 จ้า แกล้งเท 6 เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะคะ ตัวจริงไม่ซุ่มซ่ามค่ะเรียบร้อย น้ำเชื่อม 15 ml ใส่เพื่อประหยัดต้นทุนของน้ำผึ้งค่ะแต่ถ้าใครขายแพงก็ใส่น้ำผึ้งจัดเต็มไปเลยไม่ต้องใส่น้ำเชื่อม สูตรนี้สามารถเทชา Green tea ลงไปผสมกันได้เลย เพราะตอนทดลองเนี่ยแยกชั้นแล้วดูสีไม่ออกเลยค่ะ เพราะสีของน้ำผึ้งกับ Green tea คล้ายกันมากๆเลย เราก็เลยจับเทรวมกันไปเลยค่ะ ไม่ต้องแยก สูตรต่อไปเป็นแก้ว 18 ออนซ์ เราจะใช้ชาไทย หรือถ้าใครจะใช้ชา Green tea ชาเขียวก็ใช้อัตราส่วนเท่าชาไทยนี้เลยคือ 1 ช้อนโต๊ะแก้วนี้ใส่น้ำร้อนเดือดจัด 90 ml ค่ะ ชักชา 4 รอบ ยกถุงกรองชาสูงๆ กลิ่นชาเขาก็จะหอมขึ้น ไม่แช่ชานะคะ น้ำชา 75 ml น้ำร้อน 55 ml ผงมะนาวคนอ 1 ช้อนชาค่ะ ละลายมะนาวกับน้ำร้อนให้เข้ากันก่อน น้ำผึ้ง 30 ml ตามด้วยน้ำเชื่อม 15 ml ค่ะ ผสมกัน สามารถเปลี่ยนผงมะนาวเป็นมะนาวสดได้นะคะ ที่ใช้มะนาวผงเพราะว่ารสชาติเปรี้ยวคงที่แล้วก็ราคาเท่ากันทุกฤดูกาล แก้วนี้เราทำแยกชั้นค่ะ เทน้ำผึ้งมะนาวข้างล่าง น้ำแข็งครึ่งแก้ว ลดช่องว่างน้ำแข็งให้น้อยที่สุด เติมน้ำแข็งด้านบนให้เต็มแก้ว จากนั้นก็ค่อยเทชาไทยลงไปอย่างช้าๆ ต่อกับแก้ว 22 ออนซ์ ใส่ชาเขียวลงไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยน้ำร้อนเดือดจัด 120 ml ชักชา 4 รอบ ไม่ต้องแช่ชาจ้า ชาจะได้ไม่ฝาดเกินไป สกัดน้ำชาได้ 90 ml ชั้นล่างน้ำร้อน 60 ml ผงมะนาวคนอ 1 ช้อนชา หรือชอบเปรี้ยวมากแนะนำไม่เกิน 2 ช้อนชาค่ะ ถ้าใส่เยอะกว่านี้จะกลบรสชาติอื่นหมดแล้ว น้ำผึ้ง 35 ml และน้ำเชื่อม 20 ml แก้วนี้สามารถเทเครื่องดื่มแยกชั้นได้นะคะ เนื่องจากสีชาเขียวกับสีของน้ำผึ้งนี่แตกต่างกันเห็นได้ชัด จากความชอบส่วนตัวที่ทดลองดื่มทุกแก้วแล้วลี่ว่าสูตรเนี้ยน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยค่ะ เหมาะสมกับชา Green tea ชาใสมากที่สุด เนื่องจากชา Green tea มีกลิ่นของชาที่ไม่ได้แรงมากทำให้เราได้กลิ่นของน้ำผึ้งแบบชัดเจน หอมน้ำผึ้งนำกลิ่นชา ส่วนชาไทยกับชาเขียวเนี่ยเราจะได้กลิ่นของชานำแล้วค่อยเป็นกลิ่นของน้ำผึ้งค่ะ ส่วนรสชาติ Green tea เขาจะละมุนกลมกล่อมมากกว่าชาไทยชาเขียวเวลาดื่มแล้วเนี่ยจะได้ความสดชื่น ลื่นคอ ดื่มแล้วคล่องคอแบบเนียนไปเลยไม่สะดุด ส่วนชาไทยชาเขียวเนี่ยเขาจะมีความเข้มของชาที่มากกว่า พอดื่มสักครึ่งแก้วเราจะรู้สึกถึงรสชาที่เข้มๆแซงน้ำผึ้งแล้วก็มะนาว แต่ทั้งนี้ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ บางคนอาจจะชอบชานำก็ได้ สามารถเอาไปปรับรสชาติเองได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ สูตรเครื่องดื่มไม่มีตายตัวค่ะ อยู่ที่ความพอใจของลูกค้าล้วนๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าพบกับเมนูอร่อยใหม่ๆจ้า